สวัสดีนะครับผม มื้อนี้พามาแก้ไขเฟืองสตาร์ทเครื่องตัดหญ้ารูดนะครับ สำหรับเครื่องตัวนี้ผมสั่งออนไลน์มานะครับ สตาร์ทได้แต่มื้อแรกนะครับ สตาร์ทได้ติดได้สามเทื่อนะครับ เทื่อที่สี่มันก็รูด แต่ว่าผมก็แก้ไขเฮ็ดมาด้นแล้วล่ะครับ ใช้มาได้ 3 เดือน 4 เดือนนะครับ ก็เลยอยากมาแชร์ให้พี่น้องเบิ่งนะครับ จั่งสิบ่ได้เสียเงินซื้อใหม่นะครับ ซื้อตัวนี้ใหม่ก็หลายบาทอยู่นะครับ 100 200 อยู่นะครับ ถอดก็ระวังสปริงตัวนี้ดีดออกนำนะครับ มันสิอยู่ด้านในนะครับ แต่ว่าถอด บ่ต้องถอดตัวนี้ออกก็ได้นะครับ ที่ผมเอาออกมานี่คือมันดีดออกนะครับ มันก็สิใส่ยากแน่นะครับ มันใส่ได้อยู่ครับ แต่ว่ามันใส่ยากแน่ ครับ สำหรับเครื่องตัวนี้เป็นเครื่อง NB411 นะครับ เป็นรุ่นดึงเบา มันหลุดนะครับ ผู้มานอนเฝ้าก็นอนเฝ้านะครับ ดื้อดื้อเลยครับ งัวน้อยนี่ สำหรับการแก้ไขผมก็สิเฮ็ดง่ายๆนะครับ เห็นบ่ล่ะ ใส่น็อตมาขันใส่นะครับ น็อต บ่แม่นน็อตหรอกครับ ตะปูเกลียวครับ มันสิหลุดแบบนี้นะครับ ผมก็สิเจาะรูก่อนนะครับ แนะนำว่าอย่าขันเลยนะครับ มันสิแตก เพราะว่ามันเป็นพลาสติกนะครับ ขันเข้าแล้วก็ให้เจียหัวมันออกนะครับ เพราะว่าเวลาหมู่เฮาดึงมันสิบ่ดีดหลบนะครับ คันบ่เจีย เวลาเจียก็ให้จุ่มน้ำนะครับ หรือบ่ก็ค่อยเจียไปเทื่อละโตนะครับ เพราะว่าถ้าหมู่เฮาเจียให้มันแล้วเลยมันสิฮ้อนนะครับ พลาสติกสิเปื่อย มันก็สิบ่จับนะครับ มันก็บ่ยากนะครับ แก้ไขง่ายๆครับ ซื้อใหม่ก็หลายร้อยอยู่นะครับ เขาบ่แยกขายนะครับ แต่ตัวนี้ เขาก็ขายเบิดชุดมาเลยนะครับ มันก็สิหลายบาทนะครับ หลายร้อยอยู่แล้วครับ การใส่ก็ใส่ให้มันตรงล็อกนะครับ ล็อกนี้นะครับ กับสปริงตัวนี้นะครับ จั่งสิดีด นะครับ หมุนเบิ่งมันดีดหลบนะครับ เพราะว่าเวลาหมู่เฮาดึงสตาร์ทเชือกมันก็สิดึงหลบครับ ขันเข้าแล้วก็หน้าตาก็สิเป็นแบบนี้แหละครับ ส่ำนี้ก็ใส่ได้แล้วนะครับ สำหรับการแก้ไขที่ผมใส่มานี่ 4-5 เดือนแล้วนะครับ ก็ยังใส่ได้ปกติอยู่ครับ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นเหล็กนะครับ เห็นบ่ ย้อนแสงนะครับ ตัวนี้มันเป็นเหล็กนะครับ ตัวเดิมมันเป็นพลาสติกนะครับ เกาะกันกับเหล็กมันก็บ่อยู่นะครับ มันหลุด ถ้าเป็นพลาสติกดีมันก็สิอยู่อยู่ครับ แต่ว่าตัวนี้หลุดไวแฮงนะครับ ผมใส่บ่มุมหันมือนะครับ หลุดแล้ว ผมก็เลยหาวิธีแก้ไขนะครับ มันเป็นเครื่องสั่งออนไลน์ครับ ถ้าสิเคลมก็ใช้เวลาหลายมื้อนะครับ ผมก็เลยแก้ไขเอา เพราะว่างัวเฮากินหญ้าคู่มื้อนะครับ ถ้าบ่มีเครื่องมันก็ งัวก็บ่ได้กินหญ้านะครับ มันก็เลยต้องแก้ไขครับ สำหรับเครื่องผู้ใดที่หลุดก็ไปแก้ไขได้นะครับ ก็บ่ยากครับ บ่ได้ใช้งบหยังหลายนำนะครับ ถ้ามีตะปูเกลียวอยู่แล้วก็บ่ได้ใช้งบนะครับ ตัวนี้ผมก็เป็นตะปูเกลียวเหลือๆ มานะครับ ตะปูเกลียวเครื่องนิ้วนะครับ เวลาขันน็อตตัวนี้ก็อย่าขันแน่นแฮงนะครับ ขันแล้วก็ดึงเสือกเบิ่งนำนะครับ ดึงเสือกตัวนี้นำนะครับ ว่ามันดึงกลับบ่นะครับ มันดีดกลับบ่ ถ้ามันบ่ดีดกลับก็ให้คายออกอีกนะครับน็อตตัวนี้ เพราะว่าถ้าขันแน่นมันสิบ่ดีดกลับนะครับ ครับ ส่ำนี้ก็ใช้ได้แล้วนะครับ สำหรับผู้ใดที่ลานสตาร์ทรูดนะครับ ก็ไปแก้ไขได้ครับ บ่ยากนะครับ ต้นทุนก็ถูกๆครับ ไปลองเฮ็ดได้ครับ ครับ ถ้าเห็นว่าคลิปมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแหน่เด้อครับ สวัสดีครับ